คลิปก่อนหน้านี้นะคะ นกได้แนะนำวิธีใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับกระบองเพชรหรือว่าแคคตัสของเรา ก็มีเพื่อนๆถามนกมาว่า อยากให้นกแนะนำวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เอง ง่ายที่สุดเลยก็คือเราต้องมีหัวเชื้อจุลินทรีย์แบบนี้ก่อน หัวเชื้อก็ซื้อมาครั้งแรกค่ะ แล้วเราก็นำมาขยาย ใช้น้ำสะอาดค่ะ น้ำที่นกใช้ก็เป็นน้ำประปา ใส่ขวดแล้วก็เปิดฝาตากแดดไว้ 1 อาทิตย์ เตรียมผงชูรส ไข่ไก่ น้ำปลา ที่เรานำมาปรุงอาหารนี่แหละค่ะ จากนั้นก็ ตอกไข่นะคะ ตีไข่ นกใช้ไข่ไก่ จากนั้นก็ใส่ผงชูรสลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วย น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะโดยประมาณ จากนั้นเดี๋ยวนกก็จะมาตีให้เข้ากันค่ะ สิ่งนี้เราจะใช้เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงจุลินทรีย์น้อยของเรา แต่จริงๆจะใช้สูตรอื่นๆก็ได้ จากนั้นเราก็จะนำหัวเชื้อจุลินทรีย์ ใส่ลงไปในน้ำสะอาด ไม่ต้องใส่ไว้ในไข่ที่เราตีค่ะ ใส่ไว้ในน้ำที่เราเตรียมไว้ ปริมาณหัวเชื้อที่ใส่ลงไปก็สักครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 ขวด แบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะกว่านี้นะคะ จริงๆแล้วคือขวดนึงเนี่ยสามารถขยายได้เป็นร้อยๆขวด ขยายได้เรื่อยๆ จากนั้นก็นำไข่ที่เราตีลงไป ใส่ลงไปประมาณ 1/3 ของช้อนโต๊ะเพื่อเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ สิ่งสำคัญเลยคืออย่าใส่ลงไปเยอะ ถ้ายิ่งใส่เยอะจะทำให้จุลินทรีย์ เป็นช้ามากๆ หรือบางครั้งก็จะไม่เป็นเลย เราจะใส่ลงไปแค่1 ใน 3 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ วางไว้ในที่ที่มีแสงแดด แต่ไม่ควรที่จะเป็นแสงแดดที่จัด จะทำให้จุลินทรีย์ตาย ส่วนตัวนกเองนกวางไว้ในโรงเรือนมีสแลนกรองแสง จากนั้นเราก็จะเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ขวดที่นกใช้ก็จะเป็นขวดน้ำดื่มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านไป 7 วันหรือ 1 สัปดาห์ เห็นไหมคะว่าสีเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว แดงๆไม่มีสีเขียวๆดำๆแบบนี้คือโอเค ไปต่อได้นะคะ 14 วันผ่านไปหรือ 2 สัปดาห์ สังเกตได้ว่าสีก็เข้มขึ้นมาอีก นกก็จะเขย่าอีกนะคะ ก็คือไม่ต้องเขย่าทุกวัน เขย่าทุก 1 สัปดาห์ก็ได้ จริงๆ สีประมาณนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้แล้ว แต่ส่วนตัวนกเองก็จะรออีกสัก1อาทิตย์ให้สีเข้มกว่านี้ เพื่อความเข้มข้นของจุลินทรีย์ เดี๋ยวเราไปดูว่า 21 วันต่อมา สีแดงกว่าเดิมขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้คือพร้อมใช้แล้ว ไม่มี สีดำ ไม่มีสีเขียว คือสีแดงแบบนี้คือใช้ได้ค่ะ สำคัญมากๆที่จะทำให้จุลินทรีย์เป็นแบบนี้ น้ำที่นำมาใช้ต้องสะอาด ไม่มีสารพิษ เจือปนไม่มีตะไคร่น้ำ เพียงแค่ 3 สัปดาห์ เพื่อนๆก็จะมีจุลินทรีย์ไว้ใช้เอง โดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็สามารถขยายไปได้อีกเยอะๆเลยค่ะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับครั้งแรกเราอาจจะต้องหาซื้อหัวเชื้อมา เดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตก็มีขายกันเยอะแยะค่ะ หาไม่ยากเลย วิธีใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็จะผสมอัตราส่วน 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ใส่ลงไปในฝักบัว แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ 10 ลิตรนกก็จะใช้ 2 ช้อนโต๊ะ สำหรับไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ พืชผักสวนครัวก็ใช้ได้ค่ะ ใช้นิดเดียวเท่านั้น ขวดเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้นาน คนให้เข้ากันแบบนี้ จากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปรดกระบองเพชรแคคตัสของเราได้ หรือจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัวก็สามารถรดได้ค่ะ รดอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ไม่ต้องรดทุกวันนะคะ จุลินทรีย์เขาก็จะอยู่ในดิน มีส่วนช่วยตรึงธาตุไนโตรเจน ช่วยย่อยสลายปุ๋ยอินทรีย์ ทำให้พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นแคคตัส หรือจะเป็น ไม้ดอก หรือจะเป็นพืชผักสวนครัว
ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ